ครับวันนี้เราจะมา แกะกล่อง Party Box HS 807 AJ นะครับ มาดูคุณสมบัติกันก่อนนะครับ คุณสมบัติ มีตามนี้เลยครับ ลำโพงซับวูเฟอร์ขนาด 8 นิ้ว 2 ตัว tweeter 3 นิ้ว 2 ตัว มี Mega Bass บลูทูธ TWS เชื่อมลำโพง 2 ตัวผ่านบลูทูธ เสียงสัญญาณ สายต่อสัญญาณเข้า จากทีวี จากคอม สายสัญญาณเสียงออก ไปเข้าเครื่องเสียงอื่นๆได้ มีช่องต่อไมค์มีช่องกีตาร์ ฟังก์ชัน บันทึกเสียงมีรีโมทคอนโทรลมีไฟ LED แบตเตอรี่ ใช้ได้ 2-4 ชั่วโมง ระยะเวลาในการชาร์จ 6-8 พลังเสียงเบส 500 วัตต์ PMPO ครับ มาดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลัง ก็จะมี RCA Input Output Optical แล้วก็มี Power แล้วก็มีสวิตช์ เปิดปิดนะครับ ส่วนด้านบน ก็จะมี Mic in Guitar in Line in Line out SD card USB Type A มี Mega Bass มี Record มี เมนู LED มี โหมด TWS มี Next มี Reverb มี Play ตัวกลางน่าจะเป็นตัว Volume นะครับ รูปลักษณ์หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ งั้นเรามาลองฟังเสียงดูนะครับ แบบแรกก็เปิดสวิตช์ เชื่อมต่อ บลูทูธดูนะครับ บลูทูธ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อเลย กับโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวดูฟังก์ชันกันนะครับ ฟังก์ชันที่ปรากฏบนหน้าจอ ก็จะมี บลูทูธ มี FM มี Optical มี AUX มี AUX นะครับ บลูทูธ ส่วน ตัวปรับเสียงก็จะต้องกดตรงกลางนี้นะครับ ก็จะมี เสียงแหลม เสียงแหลมแล้วก็ เสียงแหลมเสียงทุ้ม แล้วก็ ไมโครโฟนระดับเสียงไมโครโฟน Echo แล้วก็ กีตาร์ นะครับก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ อันนี้กีตาร์ อันนี้ Echo อันนี้ กีตาร์ แล้วลองฟังเสียงบลูทูธดูนะครับ
ต้องร้องเพลงนี้ได้นะฮะเพลงนี้
ลืมไปครับว่ามันมีรีโมทคอนโทรลด้วยนะครับรุ่นนี้
จะครบ 20 ล้านวิวแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นำไปเล่นใน TikTok นะฮะต้องขอบคุณพี่บอลเชิญยิ้มด้วยนะครับในความเพลงนี้นะครับผม
มีรีโมท
พร้อมหรือเปล่าพร้อมหรือเปล่าครับด้านล่างครับผม คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่ถ้าพูดอะไรก็ไม่ เธอไม่ หมดละสิทธิ์จะเอาว่านเอาเธอเอาว่านเธอเธอ go เฮ้ เฮ้ ฝากด้วยกันแล้วกันครับตอนลากอครับผม เฮ้ เธอบอกว่าไม่ตลกอ่ะว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักเธอไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีละครับเธอไม่ประทับหัวใจและฉันจะทำไงต่อเฮ้ยไอเรามันลืมไม่รออยากโทรศัพท์ไปหาบอกว่าเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามองโอ้คักดังก็อารมณ์จะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุย ไม่ได้อะไรขึ้นมา มันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชาเอ้าใจเอ๋ยทนไม่ไหวโอ้ฮักกะบอกอารมณ์เจ้าเธอยิ่งแก้มตุยพอใช่แล้วนี่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตา มันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เอาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิ้นจากไป
เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ
คนไม่ชอบ
เดี๋ยวจะเปิด volume สุดให้ดูนะครับ ว่าวอลลุ่มสุด ของมันอยู่ที่ เกณฑ์อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่16นะครับ volume เปิดสุดเมื่อกี้เปิดแค่11 12นะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้ครับ ราคาอยู่ที่ ซื้อมาที่ 6,900 บาทนะครับ ส่วนราคาขึ้นอยู่กับหน้าร้านนั้นๆนะครับว่า จะลดหรือว่าบวกค่าส่งเท่าไหร่ ถือว่า โอเคระดับหนึ่งครับในราคา 6,000 กว่าบาทนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ